ที่เกี่ยวข้องกับกรณีสหรัฐอเมริกานะครับจะส่งเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ลำแรกฮะส่งไปยังประเทศกัมพูชา เพื่อมาเสริมสร้างสันติภาพที่มันแท้จริงฮะ
Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวฮะสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในกัมพูชา นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับถึงหัวข้อข่าววันนี้ก็คือว่า เครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ลำแรกครับจะมีการถูกส่งไปจาก อเมริกาสู่กัมพูชา หลังจากข้อตกลง สันติภาพมันเกิดขึ้นแล้วก็ดีลการค้าระหว่างกัมพูชาและอเมริกาเกิดขึ้น ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ฮะมันก็เป็นผลพวงมาจากกรณีที่ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาฮะในประเทศมาเลเซียณกรุงกัวลาลัมเปอร์ การลงนามสันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชานั้น โดยมีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นสักขีพยานแล้วก็มีทางด้านประธานอาเซียนก็คือนายอันวาอับบาฮิน เป็นประธานอาเซียนและเป็นสักขีพยาน ในการลงนามดังกล่าว สาระสำคัญท่านผู้ชมครับมันไม่ได้อยู่เพียงแค่การลงนามสันติภาพเท่านั้นฮะมันเป็นเพียงแค่หน้าฉากฮะอันนี้เราก็เล่ากันตามตรงนะคือหลังฉากเนี่ยนะฮะปัจจุบันเนี่ย มันก็ยังคงหึ่มกันอยู่ฮะโดยเฉพาะในฝ่ายทหาร มันก็ทำไปอย่างนั้นแหละ เพื่อให้เห็นให้ทรัมป์เห็นให้มาเลเซียเห็น แต่ว่าท่านผู้ชมครับ ที่มันสอดแทรกเข้ามา แล้วก็เป็นตัวชูโรงหลักฮะโดยที่มันอยู่ในเบื้องหลังอ่ะนั่นคือการเปิดดีลการค้าครั้งใหญ่ฮะระหว่างสหรัฐกัมพูชาและสหรัฐไทย บางครั้งเราก็ ไม่ได้รับทราบมาก่อนนะว่าการลงนามสันติภาพเนี่ยนะฮะ มันจะมีเรื่องของดีลการค้ามาด้วย ไม่ว่าจะเป็นการ ไปซื้อเครื่องบินฮะที่มาจากฝั่งของอเมริกาก็มีมูลค่าหลายล้านหลายแสน ฝ่ายกัมพูชาเขาก็เหมือนกันฮะก็ต้องขายเหมือนกัน ยอมที่จะ ซื้อเครื่องบินจากอเมริกาแล้วก็ การนำเข้าเรื่องของพลังงานก็ต้องมีการนำเข้า ปีหนึ่งก็เรียกว่ามูลค่าการขายหลายหมื่นหลายแสนล้านบาท แล้วก็มีเรื่องของการทำข้อตกลงร่วมด้วยครับก็คือ เอ็ม โอ ยู เกี่ยวข้องกับการ จัดหาพวกแร่เอิร์ธการสำรวจพวกแร่เอิร์ธทั้งหลาย ที่เป็นแร่ขั้นสูงในความหมายก็คือว่าสหรัฐอเมริกาก็ต้องการเข้ามามีส่วนร่วมฮะในตลาดหรือในการเข้าไปครอบครอง เรื่องของเรื่องมันก็มีอยู่ว่าต้องการกันท่าจีนฮะไม่เข้ามา ก็ประหนึ่งว่าทรัมป์เนี่ยต้องการให้ตลาดแร่เอิร์ธของไทยมันจะถูกครอบครองหรือถูกซื้อโดยสหรัฐอเมริกาเท่านั้นจีนไม่เกี่ยวทีนี้เมื่อทั้งสองฝ่ายท่านผู้ชมครับไม่ใช่เฉพาะไทยนะ เขมรเนี่ยก็เหมือนกัน เขาก็ต้องมีการเข้าไปทำ เอ็ม โอ ยู ที่เกี่ยวข้องกับแร่เอิร์ธ หากว่ามีการพบอเมริกาก็ต้อง ร่วมแจมด้วยก็คือเขาต้องการจะซื้อนั่นแหละ คือต้องการผูกตลาดนะว่าเป็นของอเมริกานะฮะไม่ต้องการให้จีนเนี่ยเข้ามาร่วม ทีนี้เมื่อปรากฏว่าข้อตกลงฮะที่มันมาจากทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ชื่นมื่นกันทั้งคู่นะทีนี้ผลที่มันตามมาฮะท่านผู้ชมสื่อรองฮะ แล้วก็เพจต่างๆของกัมพูชา ก็เอาประเด็นนี้ครับไปเล่นข่าวต่อยอด ซึ่งเราเองเนี่ยก็กำลังมองว่า เป็น fake news แต่ก็ต้องมีการนำมาเสนอฮะเพราะว่ามีท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยอาจจะมีการเข้าไปดูข่าว แล้วก็มีการปักใจเชื่อ เราก็เลยต้องมีการเสนอว่า ข่าวที่จะนำเสนอในวันนี้นะมันเป็น fake news ที่เกี่ยวข้องกับกรณีสหรัฐอเมริกานะครับจะส่งเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ลำแรกฮะส่งไปยังประเทศกัมพูชา เพื่อต้องการทำให้กองทัพกัมพูชานั้นมีความแข็งแกร่ง นี่ก็เรื่องหนึ่งนะตามที่เอาเขาปั่นแล้วกันประเด็นที่สองก็คือว่าเพื่อมาเสริมสร้างสันติภาพที่มันแท้จริงฮะ เหมือนประหนึ่งว่า หากประเทศไทยนั้นมีการใช้เครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก มีการเข้ามาหย่อนไข่ในฝ่ายกัมพูชา นักบินสหรัฐ ที่เอาเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ไปลงจอด ในประเทศกัมพูชาก็จะมีการส่งเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก เนี่ยนะครับบินขึ้นมาเพื่อทำการมาทักท้วงนักบิน เอฟ สิบหก หรือว่ากริปเพนในฝ่ายไทยบอกว่าอย่าปฏิบัติการทางทหารนะจ๊ะ เราต้องการสันติภาพขอให้คุณกลับไปซะกลับไปจอดในฐานนี่เป็นอารมณ์นะของเพจรองของกัมพูชาหรือว่าสื่อรองกัมพูชาที่ต้องการจะสื่อแบบนี้ แล้วก็ในข้อที่สามท่านผู้ชมฮะเขาก็ต้องการจะสื่อว่าทรัมป์ฮะ น่าจะมีการยกเครื่องบินมือสองฮะ เอฟ สิบหก ให้แก่กัมพูชาแล้วก็ให้กัมพูชานำมาจอด ที่ใดที่หนึ่งเพื่อต้องการจะมาขิงไทย ท่านผู้ชมครับทั้งหมดทั้งมวลฮะสามข้อดังที่กล่าวมาในข้างต้นนี้ ล้วนแล้วแต่เป็น fake news ฮะ เราก็เลยต้องหยิบยกครับท่านผู้ชม นำมาเสนอกัน แต่เรื่องของเรื่องฮะที่มันฮอตกว่านี้ฮะแล้วก็เป็นช็อตเด็ดกว่านี้เลยก็เพราะว่า ไอ้เรื่องที่สื่อรองเนี่ยแล้วก็เพจต่างๆของกัมพูชาครับนำประเด็นเนี่ยนะฮะนำมาปั่นกระแสข่าวภายในประเทศเนี่ยนะครับก็เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันมีการสำทับมาไงท่านผู้ชม ก็คือเรื่องของอเมริกาเนี่ย จะมีการมาเปิดกว้างครับที่เกี่ยวข้องกับการซ้อมรบฮะ ระหว่างเขมรกับสหรัฐ โดยใช้รหัสว่าอังกอร์เซนติเนล ที่เคยซ้อมรบกันครั้งสุดท้ายนะในปี สองพันสิบเจ็ดนะหลังจากนั้นมาเนี่ยฮุนเซนก็เริ่มที่จะเอียงไปทางจีนแล้วแล้วก็ปฏิเสธการซ้อมรบกับอเมริกา ทีนี้มันก็จะมีการหวนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับการซ้อมรบฮะจากทั้งสองฝ่าย แล้วนอกเหนือจากนี้ท่านผู้ชมครับในฝ่ายของอเมริกาเนี่ยก็ยังให้เรียกว่าโบนัสพิเศษแล้วกัน นั่นก็คือจะมีการไฟเขียวครับขายอาวุธ ยุทโธปกรณ์นะให้แก่กัมพูชา แล้วแต่กัมพูชาจะเลือกเอาเลย แต่ว่ามันไม่มีข้อจำกัดนะว่าจะขายอะไรไม่ขายอะไรก็ยังไม่บอก เพียงแต่ว่าสื่อเนี่ยนะครับเขาก็พยายามที่จะตีความหมายเป็นวงกว้างว่าก็น่าจะขายทั้งหมดนะ อันนี้ตีใจความที่เข้าข้างกัมพูชาก็คือว่าเครื่องบินก็จะขาย เอฟ สิบหก ก็จะขาย เครื่องบินฝึกก็จะขาย หากว่ากัมพูชาต้องการจะได้ แล้วมันก็สำทับมาด้วยอย่างนี้ฮะ นอกเหนือจากการส่งนักเรียนนายทหารฮะไปเรียนที่เวสต์พอยต์แล้ว ก็เป็นวิทยาลัยกองทัพบกของสหรัฐอเมริกายังไม่พอท่านผู้ชมครับ โรงเรียนนายเรืออากาศเนี่ยนะครับ นักบินชาวกัมพูชาเนี่ยก็สามารถไปเรียนได้ ซึ่งในประเด็นตรงนี้นะมันก็เป็นที่ต้องการของฮุนมาเน็ตอยู่แล้วครับ เพราะว่าฮุนมาเน็ตเนี่ยก็เคยเป็นอดีตนะนักเรียนเวสต์พอยต์มาก่อน เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องการให้ทหารเขมรเนี่ยนะครับไปเรียนเลยฮะ ไปเรียนทั้งเวสต์พอยต์กองทัพบก แล้วก็ไปเรียนเอ่อเรื่องของการฝึกบิน โดยใช้เครื่องบินของสหรัฐ และเราก็มีความเชื่อมั่นกันว่าฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับผมกล่าวมาโดยตลอดว่าเขาเป็นทั้งนายทหารฮะจบจากเวสต์พอยต์แล้วก็จบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำนะของสหรัฐอเมริกาทางด้านเศรษฐกิจ เรามีความเชื่อมั่นกันว่าฮุนมาเน็ตเนี่ยนะฮะจะไม่พึ่งพิงอาวุธจีนอีกต่อไป มันจะเกิดคำว่า balance of power ฮะก็คือการใช้เครื่องบินที่มาจากทั้งสองค่าย อเมริกาก็เอาฮะ เอฟ สิบหก เนี่ยก็มี เผลอๆก็ต้องมีการซื้อมือสองฮะ ตรงนี้เราไม่ขอตัด แล้วก็เครื่องบินรบจีนเนี่ยก็มีฮะ เจ สิบ เพื่อต้องการถ่วงดุลกัน คือไม่ให้ที่จะเอียงไปทางซ้ายหรือว่าทางขวา ซึ่งการบริหารงานของฮุนมาเน็ตนั้นมันแตกต่างจากพ่อก็คือฮุนเซน ฮุนเซนเนี่ยเรียกว่าเป็นหัวแบบสุดโต่งฮะ ถ้าจะพึ่งพิงใครแล้วก็ไปให้สุดซอย พึ่งพิงจีนก็จีนสุดซอย แต่เมื่อไปพึ่งพิงแล้วมันไม่สามารถจ๋าได้ ก็ต้องถอยกลับมา แล้วก็ต้องการจะเอียงไปยังในฝั่งของอเมริกา ท่านผู้ชมครับ เนี่ยก็เลยกลายเป็นประเด็นข่าวทั้งหมดทั้งมวลฮะ